พบหมาเศร้าแล้วหนึ่งค่ะ วันนี้แม่กลับบ้านช้าค่ะ เพราะว่าต้องมางานเลี้ยงที่บริษัท พ่อเขาถ่ายคลิปส่งมาให้ค่ะ ดูทำหน้าน่าสงสารมาก โอ้ยเอ็นดูลูกหมาของแม่
พ่อแม่จะกลับมาหรือยังอ่ะ ถิ่นคิดถึงแม่อ่ะ
นี่ก็เป็นอีกคลิปค่ะที่พ่อส่งมาติดๆกันเลย มีย้ายที่นั่งไปนั่งมองประตูด้วยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วครับ ไม่ใช่ว่าติดแม่คนเดียวนะคะ ถ้าพ่อไม่อยู่ถิ่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ใดๆก็คือพ่อกับแม่ต้องอยู่พร้อมหน้ากันถิ่นถึงจะ happy ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาการ kathin กันนะคะ ว่าแม่กลับมาจะดีใจเบอร์ไหน ใจห่างแทบหลุดเลยค่ะ
เย้แม่มาแล้ว ดีใจดีใจถิ่นดีใจจังเลย เย้เย้เย้แม่มาแล้ว
ดีใจขนาดไหนดูเอาเถอะค่ะ วิ่งวนไปหลายรอบเลย ถึงแม่หรือเปล่า คิดถึงเหรอ คิดถึงแม่เหรอ อะ คิดถึงแม่เปล่า
แม่ไปไหนมา ถิ่นรอแม่ตั้งนานเนี่ย
พอแม่กลับมาก็นอนอ้าซ่าเลยค่ะ แบบว่าสบายใจสุดๆ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ดีของทุกคน โชคดีมีชัยมีเงินทองเยอะๆครับ ถิ่นสัญญาว่าถิ่นจะให้ความร่วมมือแม่ในการถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าแม่ต้องมีขนมให้ถิ่นกินด้วยนะ ขอแบบเยอะๆเลย
เอ้า วนเข้าตัวเองซะงั้น
เฮ้ ขอวนนิดเดียวเอง